ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณแต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เวลามีคนตายนำศพมาฝากวัดเจ้าภาพมักจะมาเรียนถามเจ้าอาวาสว่า จะเอาศพไปจัดการฝังหรือเผาในวันไหนจึงจะดี ถ้าไปเจอเจ้าอาวาสที่มีสติปัญญาแข็ง มีเหตุผลทันต่อเหตุการณ์ก็สามารถเลือกวันที่เหมาะเจาะ แต่ถ้าไปเจอเจ้าอาวาสชนิดปัญญานิ่ม ก็ทำให้เจ้าภาพน่วมไปทั้งตัวเหมือนกัน วันเผาศพวันฝังศพนั้นจะเผาวันใดฝังวันใดย่อมได้ทั้งนั้น แต่วันไหน จะเหมาะเจาะหรือไม่ ชาวบ้านเขาไม่กล้าตัดสินใจชี้ชัดลงไป เขาอยากให้พระตัดสินเขาเชื่อวาจาพระว่าศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นพระต้องมีความรอบรู้บางท่านก็อยากจะได้วันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์ บางท่านก็ไม่อยากเก็บไว้หลายวันเพราะว่าสิ้นเปลืองมาก และเหน็ดเหนื่อยอดนอน บางท่านก็ไม่อยากจะเอาไปอยากจะเก็บไว้นานๆ ถ้ามีคนมาถามข้าพเจ้าว่าวันไหนดีจะต้องถามก่อนว่าญาติรู้กันทั่วมากันครบหรือยังใครอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศจะต้องรอใครอีกบ้าง ผู้ตายถ้าหากว่าปุบปับตายหรือว่านอนหยอดข้าวต้มกันมาหลายเดือนแล้วเป็นหนี้โรงพยาบาลหรือเปล่าชำระค่ารักษาโรงพยาบาลหรือยัง กู้เงินใครมาทำศพหรือไม่ งบประมาณในกระเป๋ามีเท่าใดเอาข้อมูลเหล่านี้มาประกอบการพิจารณาแล้วจึงตัดสินลงไปว่าเอาไปวันนี้ดีแน่ๆ แต่ก็ยังมีมนุษย์ปากไม่มีหูรูดซึ่งดีแต่พูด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  โดยไม่ได้นึกว่าใครเขาจะเสียหายบ้าง โวยวายขึ้นมาว่าใครบอกว่าให้เอาศพไปในวันนี้ วันนี้ไม่ดีไม่มีใครนิยมลองนึกดูไอ้พูดอย่างนี้ใครๆมันก็พูดได้นกแก้วนกขุนทองมันก็พูดได้เหตุผลสิตรองดูเอาศพไว้หนึ่งคืนหนึ่งวันมีปัญหาที่ต้องแก้เท่าใด พอมีคนท้วงขึ้นมาเจ้าภาพก็ลังเลมาถามอีกขอเปลี่ยนขอเลื่อนจึงต้องว่ากันแรงๆในบางครั้งว่า โปรดเชื่ออาตมาเถิดที่พูดอย่างนี้เพราะหวังดีไม่มีเจตนาร้ายที่เขาพูดอย่างนั้นเขาพูดโดยไม่ได้คิดถ้าเอาเหตุผลมาตีแผ่กันแล้วเหตุผลชนะทุกรายคนโวยวายมันก็ต้องตกขอบตกถนนไปหมดคนอย่างนี้เรียกว่าคนดีแต่พูดฉะนั้นขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้หลักธรรมะอันเป็นคำสอนในทางพระศาสนา ส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณแต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เคยพูดให้ฟังแล้วว่าคนที่เรียกว่าบัณฑิตตามทัศนะของชาวโลกคือผู้ที่ได้รับการศึกษาในมหาวิทยาลัยจบหลักสูตรจนมหาวิทยาลัยประสาทปริญญาให้เราเรียกกันว่าบัณฑิต ชั้นต้นเป็นบัณฑิตธรรมดาเรียกว่าผู้จบปริญญาตรีส่วนผู้ที่จบปริญญาโทเรียกว่ามหาบัณฑิตท่านที่ได้ปริญญาเอกเรียกว่าดุษฎีบัณฑิตในธรรมนีติท่านระบุไว้ว่าบัณฑิตจะเป็นบัณฑิตไม่ได้ถ้าไม่ประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น คือท่านบอกว่าหนึ่ง คุณสัมปันนลังกาโรบัณฑิตเป็นผู้มีคุณสมบัติคือมีความรู้ความสามารถเป็นเครื่องประดับเอาง่ายๆก็หมายความว่ามีปริญญาบัตรแล้ว สองสัพพสัตตหิตาวโหทั้งเป็นผู้สามารถอาจจะนำมาซึ่งประโยชน์แก่สรรพสัตว์หมายความว่าเขาเป็นผู้สามารถเหมาะสมที่จะเป็นผู้หยิบยื่นประโยชน์และความสุขให้แก่ปวงชนได้ เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำสามปรัตตัดถังนจริยะแต่เขาไม่ยอมประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนและต่อผู้อื่นกุโตโสปันดิโตภเวดังรือจะนับเขาว่าเป็นบัณฑิตได้ คือจะเอาเขาเป็นบัณฑิตได้อย่างไรฉะนั้นเราจะเห็นว่าความเป็นบัณฑิตแบบศาสนานี้อยู่ที่การบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม บุคคลผู้ใดสามารถทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้บุคคลผู้นั้นก็เป็นผู้นำท้องถิ่นได้เป็นบัณฑิตได้ดังนั้นมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วโลกจึงให้ปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ที่ทำประโยชน์แก่สังคม สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแห่งประเทศไทย ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยพาราณสี พระธรรมมหาวีรานุวัตรเจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาได้ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยนาลันทา ท่านอาจารย์พุทธทาสได้ดุษฎีบัณฑิตจากมหาจุฬา พระมงคลราชมุนีวัดสุทัศน์ไปเอามาจากอเมริกาอีกใบหนึ่ง บัณฑิตเหล่านี้เป็นบัณฑิตนอกมหาวิทยาลัยก็จริง แต่ว่าเป็นบัณฑิตเพราะทำประโยชน์แก่ปวงชนเป็นบัณฑิตตามหลักในทางพระศาสนา ฉะนั้นขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้หลักธรรมะอันเป็นคำสอนในทางพระศาสนาเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณแต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เราจะอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้ต้องมีมิตรมีสหาย มิตรมีสองจำพวก มิตรเทียมกับมิตรแท้ มิตรเทียมก็คือคนเทียมมิตร มิตรชนิดนี้จะคิดพึ่งพาอาศัยเวลาเราเข้าที่อับที่จนไม่ได้ เวลาเรามีเงินมีทองมีตำแหน่งหน้าที่มีหน้ามีตา มิตรชนิดนี้จะล้อมหน้าล้อมหลัง หาไม่ยาก แต่ออกปากพึ่งไม่ได้ เวลาเราตกทุกข์ได้ยากสิ้นไร้ไม่ตอก มิตรเหล่านี้จะห่างเหินเมินหมาง บางคนกลายเป็นศัตรูไป มิตรชนิดนี้จะไม่มีก็ไม่ได้ มันมาเองและมันก็ไปเอง แบบน้ำขึ้นน้ำลง ถ้าน้ำขึ้นบัวขึ้น น้ำลงบัวก็ลง อย่าไปสนใจมัน มิตรแท้หมายเอาเพื่อนตาย สามารถตายแทนกันได้ เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามิตรคนใดเป็นมิตรแท้ เพื่อนคนใดเป็นเพื่อนตาย ให้สังเกตดังนี้ 1. อหิเตปฏิเสโทจะ มิตรคนใดมักจะห้ามเรา ป้องกันเรา เวลาเราจะทำในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ เขาจะเข้าขัดขวางห้ามปราม บางทีเราก็โกรธให้เขา ไม่พอใจเขา เกลียดเขา เรามักจะคิดว่าเพื่อนคนนี้ชอบขัดใจเรา 2. หิเตสุจะนิโยชโก มิตรคนใดชอบมาชักจูงเราให้ทำการที่จะเป็นประโยชน์ บางครั้งเราก็เบื่อขี้หน้าเหม็นหน้าเขา แต่เขาก็มาชักชวน บางครั้งก็มาบังคับเรามากะมาเกณฑ์ ให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เรามักจะมองไปว่าเพื่อนคนนี้มันจุกจิกจู้จี้น่ารำคาญใจ 3. พยสเนจาปริจจาโคเพื่อนคนใดมิตรคนใดเวลาเราประสบความวิบัติ ประสบภัย เขาจะโผล่เข้ามาให้เราเห็นหน้า อาสาแก้ปัญหาข้อขัดข้องป้องกันอันตรายให้แก่เรา เรามีทุกข์แก้ทุกข์ให้ จนเราสบายใจแล้วเขาก็หายหน้าไป เวลาเราอยู่ดีกินดีมีสุข เรามักจะไม่เห็นหน้าเห็นตา และเรามักจะไม่ได้คิดถึงเขา แต่เวลาเราร้องไห้ เขาจะเข้ามาเช็ดน้ำตาให้โดยไม่ได้บอก สังเขปังมิตตลักขณังนี้แลเป็นลักษณะของมิตรโดยย่อ จะรักใครชอบใครก็แล้วแต่ แต่ควรแยกชนิดของมิตรออกว่าใครเป็นมิตรแท้ใครเป็นมิตรเทียม ฉะนั้นขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้หลักธรรมะอันเป็นคำสอนในทางพระศาสนาเป็นประทีปส่องทางชีวิต เดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณ แต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน การกินอาหารถ้าเราสังเกตเราจะพบว่าแม้อาหารจะอร่อยถูกปากสักเพียงใดก็ตาม ถ้ามันเต็มกระเพาะแล้วเราก็อิ่ม จะขืนใจกินต่อไปไม่ไหว มันจะอาเจียนออกมา ต้องอิ่ม ต้องพอ ต้องลุก ต้องเลิก แต่สิ่งที่กินไม่รู้จักอิ่มมีอยู่3อย่าง คือ 1. กองไฟไม่อิ่มด้วยเชื้อ เราจะเติมเชื้อเข้าไปสักเท่าใด สักเท่าใด ไฟไหม้หมด ไฟไม่อิ่มด้วยเชื้ออะไรขวางหน้ามันไหม้หมด สองทะเลไม่อิ่มด้วยน้ำ ถมเท่าไหร่ไม่รู้จักเต็ม ใครจะขนน้ำจากที่ไหนที่ไหนลงไปถมในทะเลทะเลจะไม่มีวันอิ่มด้วยน้ำเป็นอันขาด สามคนโลภมากไม่อิ่มด้วยสมบัติแม้ว่าจะบังคับฝนให้ตกลงมาเป็นเงินเป็นทองเป็นเพชรนิลจินดาเป็นอัญมณี ก็ไม่สามารถทำให้คนโลภมากอิ่มใจในสมบัติได้ได้เท่าใดมีเท่าใดไม่มีทางพอไม่มีทางอิ่มไปงานศพพระจะเทศให้ฟังอย่างไรก็ไม่มีทางให้เขาสำนึกสำเนียกได้ไม่มีอะไรมาหยุดเขาได้ นอกจากเขากินไม่ได้กินไม่ลงไปไหนไม่ได้หามส่งโรงพยาบาลนอนบนเตียงรอให้หมอผ่าตัด ขณะที่นอนรอวันผ่าตัดมันได้คิดมันคิดว่ากูเข้าห้องผ่าตัดหนนี้จะรอดหรือไม่รอดจะได้มีโอกาสออกไปพบหน้าลูกหน้าเมียหรือไม่ สังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ของกูที่กูมีที่กูหามาที่กูยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของกูของกูถ้ากูตายคราวนี้กูจะเอาติดตัวไปในโลกหน้าได้หรือไม่ คราวนี้แหละ จะได้สำนึกความโลภมันมาหยุดเอาบนเตียงผ่าตัดคิดว่าถ้ากูรอดไปคราวนี้กูจะทอดกฐินกูจะถวายผ้าป่ากูจะสร้างวัดกูจะเลิกขูดรีดไถ ดอกเบี้ยแพงๆกูจะเลิกกินเลิกโกงเลิกเอารัดเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์กูจะทำบุญทำทานกว่าจะกลับตัวกลับใจได้เหลือเวลาไม่กี่นาที บางคนไม่ทันได้ออกมาทำอะไรดังที่ใจนึก ไว้เข้าไปแล้วไม่ได้ออกมาบางคนก็ยังชั่วออกมาตั้งหลักใหม่กลับตัวกลับใจกันใหม่ฉะนั้นขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้หลักธรรมะอันเป็นคำสอนในทางศาสนาเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณแต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ตอนที่เดินทางไปไหว้พระในอินเดีย นอกจากจะไปชมสถานที่สำคัญในทางศาสนาพุทธแล้ว ยังได้ไปชมโบสถ์สุเหร่ามัสยิดของศาสนาอื่นๆได้พบกับผู้หญิงนักบวชจำพวกหนึ่งนุ่งห่มผ้าสีน้ำตาลบ้าง นุ่งห่มผ้าสีดำบ้างคลุมตั้งแต่ข้อเท้าถึงศีรษะ หน้าตาปิดหมดเจาะรูไว้ที่ลูกตาบางคนก็ไม่ได้เจาะแต่ใช้ผ้าบางๆคั่นไว้ที่ลูกตา เราไม่ได้เห็นรูปร่างหน้าตาผิวพรรณอันแท้จริงของเขาว่าเขาจะมีสวดทรงองค์เอวอ้วนผอมอย่างไรจะมีผิวดำผิวขาวอย่างไร หน้าตาจะเป็นอย่างไรไม่มีทางได้ดูและไม่รู้ว่าใครสวยหรือว่าไม่สวยมันก็ดีไปอย่างสวนทางกันไปสวนทางกันมา ซึ่งผิดกับผู้หญิงบ้านเราเปิดเผยเสียจนไฟจะแลบออกมา สตรีบางคนโตแล้วเป็นสาวแล้วไม่ใช่เด็กๆยังนุ่งกางเกงขาสั้นเสื้อยืดแขนสั้นอะไรอะไรดูมันสั้นไปหมดเพราะเปิดเผยส่วนสัตว์ให้เห็นเต็มหูเต็มตาอย่างนี้จึงเกิดคดีข่มขืนแล้วค่ะในติกนิบาตอังคุตตรนิกายท่านว่าสิ่งที่ปกปิดดีแต่เปิดไม่ดีมี3อย่างคือ1มาตุคาโมหมายเอามาตุคามคือผู้หญิงชาวบ้านให้ซ่อนอย่าเอามาอวด หรือหมายเอาการแต่งเนื้อแต่งตัวอย่าเที่ยวได้เปิดให้มันมากนักอะไรควรปิดก็ปิดเสียบ้างเพื่อลดคดีอาชญาเกี่ยวกับการฉุดคร่าอนาจารหรือว่าข่มขืนแล้วฆ่าให้ปกปกปิดปิดให้มิดชิด 2พรหมนามันตาพรหมนานังมันตามนของพราหมณ์เปิดเผยไม่ดีไม่ขลังต้องปิดบังซ่อนเร้นไว้3มิจฉาทิฏฐิหมายเอาความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม3อย่างนี้แลพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าให้ปกปิดจึงจะดีงามเปิดเผยหาดีงามไม่ ฉะนั้นจงจำไว้และบอกกันต่อๆไปว่าอะไรควรปิดก็ให้ปิด ขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้หลักธรรมะอันเป็นคำสอนในทางศาสนาเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณแต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน สิ่งที่ควรเปิด ปิดไม่งามมีอยู่3อย่างคือ จันทมันดลังดวงจันทร์หนึ่ง เวลามีเมฆหมอกมาบังจันทร์ทำให้เดือนมืดเราไม่ชอบ หรือเวลามีราหูอมจันทร์ที่เรียกกันว่าจันทคาต เราอึดอัดไม่สบายใจ อย่าเอาอะไรมาบังจันทร์ จันทร์สว่างไสวนั้นแหละดี 2สุริยมันดลังดวงอาทิตย์มีอะไรมาปิดมาบังหรือมีเมฆหมอกมาบดบังหรือเวลาราหูมาบังอาทิตย์ ที่เราเรียกกันว่าสุริยคราส เราก็ไม่ชอบ มันอึดอัดพิกลอยู่ 3ตถาคตปเวทิโตธรรมวินัยโย ธรรมวินัยที่พระตถาคตเจ้าทรงแสดงไว้แล้วประกาศแล้วต้องช่วยกันแสดงต้องช่วยกันประกาศต้องช่วยกันเปิดเผยท่านผู้ใดปิดหูปิดตาประชาชนไม่ให้เห็นธรรมไม่ให้เห็นวินัยท่านผู้นั้นมีเจตนาร้ายต่อประชาชนส่วนท่านผู้ใดเปิดหูเปิดตาประชาชนให้เห็นธรรมให้เห็นวินัยโดยวิธีการต่างๆเช่นช่วยกันพิมพ์ธรรมะพิมพ์วินัยแจกเป็นธรรมทานช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้มีการแสดงธรรมประกาศธรรมท่านผู้นั้นมีเจตนาดีต่อประชาชนมีวัดอยู่วัดหนึ่งในอำเภอนี้เจ้าอาวาสปิดหูปิดตาประชาชนนอกจากท่านจะไม่แสดงธรรมให้แก่ประชาชนแล้ว ท่านยังขัดขวางไม่ให้มีการแสดงธรรมแก่ประชาชนเวลานี้ท่านกำลังตาบอดสติวิปลาสจิตฟั่นเฟือนชาวบ้านกำลังจะขอให้ปลดออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสฉะนั้นขอให้จดจำกันไว้ว่าสิ่งที่ปิดแล้วไม่งามเปิดงามหรือว่าปกปิดไว้ไม่ดีเปิดดีก็คือพระจันทร์หนึ่งพระอาทิตย์หนึ่งพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าหนึ่งมีพระบาลีในติกนิบาตอังคุตตรนิกายว่าไว้ว่า อิมานิโสภิกขเวตีนิวิวตานิวิโรจันติโนวิวตานิภิกษุทั้งหลายสามสิ่งเหล่านี้แลเปิดเผยจึงรุ่งเรืองปกปิดไว้หารุ่งเรืองไม่ พระอาทิตย์พระจันทร์เราไปแตะต้องหาได้ไม่แต่พระธรรมวินัยของพระตถาคตเราควรจะช่วยกันเปิดเผยไม่ควรปกปิด ฉะนั้นขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้หลักธรรมะอันเป็นคำสอนในทางศาสนาเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณ แต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน คนเรามีกิเลสชนิดหนึ่งซึ่งตัดไม่ค่อยจะขาด คือการไม่ยอมคน อยากจะเอาชนะ วิธีที่จะเอาชนะผู้อื่นหมายถึงว่าถ้าจำเป็นจะต้องเอาชนะ ก็ต้องดูก่อนว่าผู้ที่เราต้องการเอาชนะนั้นเป็นใคร คือต้องใช้จิตวิทยา ถ้าเขาผู้นั้นเป็นคนสูง ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุสูงด้วยยศศักดิ์อัครฐานสูงด้วยวิชาความรู้ หรือสูงด้วยบุญญาบารมีก็ตามอุตตมังปานิปาเตนะพึงเอาชนะคนสูงโดยยกมือไหว้ ทั้งนี้เพราะหลักความจริงมีอยู่ว่าคนสูงไม่ว่าจะเป็นเพราะอายุสูงยศศักดิ์อัครฐานสูงความรู้สูงตำแหน่งสูง บุญสูงหรือว่าหัวสูง พวกสูงสูงส่วนมากมักจะถือตัวมีความถือตัวจัดถือตัวว่ามีอายุมากกว่าเขาถือตัวว่ายศมากกว่าตำแหน่งใหญ่กว่าเป็นต้นก็เลยถือตัวถือตนไว้ตัวไว้ตนคนที่ถือตัวจัดไว้ตัวไว้ตนพอถูกเรายกย่องนิดหน่อยตัวลอยเพราะฉะนั้นถ้าพบปะผู้สูงอายุผู้สูงศักดิ์ผู้สูงยศสูงตำแหน่งหรือคนหัวสูงทั้งหลายดังที่ได้กล่าวมา เรารีบยกมือขึ้นไหว้ทันทีมือของเราไม่ได้เช่าไม่ได้ซื้อ เป็นของเราแท้ๆไม่ได้ไปยืมของใครเข้ามาของของเราแท้ๆใช้ให้มันเกิดประโยชน์ไม่สึกไม่หรอไม่ต้องขออนุญาตใคร ฝึกเป็นคนมือไวเจอใครที่สูงสูงดังกล่าวยกมือไหว้ทันทีเอาคะแนนไปก่อนคือคนพวกนี้มักจะลืมตัวหลงตัวเองว่าฉันไม่ใช่คนธรรมดาฉันมันเป็นเทวดาธรรมดา ธรรมดาเทวดามักจะต้องอยู่สูงกว่าคนธรรมดาพอถูกเรายกย่องประคับประคองด้วยการกราบด้วยการไหว้เอาอะไรเอากันมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราต้องการจะพึ่งพาอาศัยคนสูงๆดังที่กล่าวมาแล้วบังเอิญเราเป็นคนหัวแข็งมือแข็งจบกันจะไปขอพึ่งพาอาศัยอะไรไม่ได้เลยบางคนถึงกับออกปากว่าไอ้นี่มันอย่างไรของมันลับหลังอยากฆ่าพอเห็นหน้าก็เอ็นดูเพราะอะไรก็เพราะการยกมือไหว้เขาก่อนนี่แหละสามารถเอาชนะน้ำใจเขาได้ฉะนั้นจงหัดเป็นคนมือไว ไหว้ดะจะเอาชนะใจคนสูงได้ ฉะนั้นจึงขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้หลักธรรมะอันเป็นคำสอนในทางศาสนาเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณแต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน คนบางคนเป็นคนกล้าปากกล้าใจกล้าที่เขาเป็นคนปากกล้าใจกล้านั้นเพราะเขามีพวกส่วนมากคนที่เป็นคนกล้าแข็งมักจะเป็นคนมีพวกเขามั่นใจในกำลังหนุนคือพรรคพวกจึงกล้าหาญการที่เราต้องการจะเอาชนะคนกล้าอย่าไปท้าตีท้าต่อยอย่าไปใช้วิธีตาต่อตาฟันต่อฟัน สูรังเพเทนะวิชเยพึงเอาชนะคนกล้าโดยให้แตกสามัคคีการทำคนให้เขาแตกความสามัคคีโดยใช้วิธียุให้รำตำให้รั่ว จนสามารถทำคนดีๆที่เขารักกันสามัคคีกันแตกกันตามหลักในทางศาสนาแล้วถือว่าเป็นบาปไม่ควรทำแต่ในกรณีที่เราต้องการเอาชนะฝ่ายตรงกันข้ามซึ่งเป็นผู้กล้าและมีกำลังมากกว่าเราก็จำเป็นต้องทำให้เขาอ่อนกำลังลงโดยยุให้เขาสลายตัวไม่ให้เขารวมตัวยุให้เขาแตกกันให้กินแหนงแคลงใจกันเมื่อเห็นว่าเขาแตกกันแล้วอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแล้วเราจึงเข้ารุกกระหน่ำซ้ำเติมประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งแรงงานตำรับพิชัยสงครามก็ว่าไว้อย่างนั้น เมืองลำพูนแม้จะเป็นเมืองเล็กๆแต่พญายีบาผู้ครองนครลำพูนเป็นผู้เก่งกล้าสามารถมาก พญาเมงรายเห็นว่าจะใช้กำลังเข้าหักเอาเมืองเห็นทีจะสู้ไม่ได้จึงทำเพทุบายส่งไอ้ฟ้าเข้าไปยุให้รำตำให้แตกแยกให้เกิดช่องว่างระหว่างชนชั้นปกครอง กับพลบ้านพลเมืองจนเห็นว่าทั้งพลบ้านทั้งพลเมืองทั้งพญายีบาอ่อนกำลังลงแล้วไอ้ฟ้าก็จึงให้สัญญาพญาเมงรายจึงยกกองทัพเข้ายึดนครลำพูนได้โดยง่ายดายการทำลายพระพุทธศาสนาในเมืองไทยเวลานี้เขาก็ดำเนินการโดยวิธีนี้คือยุให้พวกเราแตกคอกันให้พวกเราทะเลาะวิวาทกันจนพวกเราเปลี้ยเพลียแรงแล้ว ตาอยู่จะเข้ามากินตรงกลางระวังให้ดี ฉะนั้นจึงขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้หลักธรรมะอันเป็นคำสอนในทางพระศาสนาเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ